สิ่งที่เกิดดับเนี่ยมันก็คือสภาวะธรรมคือขันธ์ห้าคือมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนที่ผมยกบอกเห็นแก้วใช่ไหมก็จะมีตามีวิญญาณทางตาและมีแก้วตาก็คือรูปเรากายเราก็มีวิญญาณคือธาตุรู้รู้ว่าเป็นแก้วใช่ไหมแล้วมีวัตถุเนี่ยแก้วสามอย่างเนี่ยกระทบกันก็ทำให้เกิดผัสสะเกิดการรู้ว่าเป็นแก้วรู้สึกไม่เฉยๆใช่ไหมไม่สุขไม่ทุกข์ก็เป็นเวทนาใช่ไหมเฉยๆรู้ไหมเป็นแก้วสัญญาความหมายรู้ทั้งหมดเนี่ยเป็นสังขารการปรุงแต่งผมวางแก้วลงดับแล้วใช่ไหมก็ไม่เห็นหน้าผมต่อเห็นไหมสภาวะนี้ก็เกิดขึ้นขันธ์ห้าก็เกิดไอ้ตัวเก่าเนี่ยมันเกิดดับไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยมันก็เกิดใหม่ละสภาวะใหม่เนี่ยคนละตัวกันก็เกิดใหม่เราคิดว่ามีตัวเราอยู่ไงมันมีการสืบต่อเราไม่เห็นว่าตัวเราเป็นธาตุดินน้ำไฟลมไงเราก็เห็นการสืบต่อแล้วก็เลยคิดว่าอ๋อมันไม่ดับแล้วก็นั่งอยู่หัวโดอยู่เนี่ยสภาวะเนี่ยเป็นญาณปัญญาที่ผุดขึ้นมารู้ตามความเป็นจริงว่ามันมีสภาวะนี้เกิดขึ้นค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปจะต้องรู้อันนั้นเป็นตัณหาความอยากมันจะไม่รู้หรอกมันต้องค่อยๆสะสมพอเราอยากรู้เราอยากเห็นก็ยังมันไม่เห็นหรอกเพราะอะไรเพราะมันมีตัณหามันเป็นไปด้วยตัณหาสภาวะเนี่ยต้องไม่มีตัณหาในช่วงนั้นไงมันต้องละออกคือวิธีการจะเห็นอย่างนี้ได้ก็จะต้องอาศัยกัลยาณมิตรฟังธรรมพอฟังธรรมปุ๊บเกิดความศรัทธาเห็นไหมจิตใจเริ่มมั่นคงเกิดความแยบคายขึ้นเข้าใจใช่ไหมตัวสติก็จะโผล่มาจิตมันก็เริ่มตั้งมั่นตาหูจมูกลิ้นกายใจเริ่มสำรวมใช่ไหมกายวาจาใจก็สะอาดสภาวะเนี่ยเป็นสติปัฏฐานสี่อยู่กับกายเนี่ยอยู่กับการฟังเนี่ยสภาวะเนี่ยเกิดญาณปัญญาคือสัมโพชฌงค์ขึ้นความเข้าใจสภาวะเนี่ยนิวรณ์ห้าดับไปในขณะที่เข้าใจจิตเนี่ยมันนิ่งอยู่ไม่มีอกุศลอยู่แล้วหลุดจากอกุศลเป็นสภาวะที่เป็นปัญญาที่รู้เห็นเปรียบเสมือนเปลวไฟเปลวไฟเวลามันไหม้อยู่ถ้าไม่มีลมพัดไฟก็จะไม่ไปติดหญ้าแห้งหรือใบไม้แห้งจะมันก็ไม่ลุกลามเหมือนจิตตั้งมั่นถ้าไม่มีเชื้อคือไม่มีตัณหามันก็จะไม่ไปไหนใช่ไหมแต่ถ้ามีตัณหาเกิดขึ้นปุ๊บไปแล้วเหมือนผมพูดคำหนึ่งปุ๊บไปแล้วมันก็หลุดไปแล้วมันก็ตกไปอยู่ในสภาวะของปฏิจจสมุปบาทก้าวไปสู่ภายใต้ของความไม่รู้อวิชชาก็เดินระบบของตัณหาความอยากไปสภาวะปฏิบัติก็อยู่ภายใต้ตัวเราต่อไปแต่เมื่อได้สภาวะที่เป็นญาณปัญญาหรือได้สัมโพชฌงค์หรือได้ยถาภูตญาณทัศนะความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดมันถูกละออกไปโดยอัตโนมัติมันไม่ได้มีใครปฏิบัติแต่เป็นสภาวะธรรมสภาวะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเนี่ยมันเป็นสภาวะจากความที่เห็นสัจจะความจริงตัณหาความเพลินมันไม่มีนี่คือสภาวะเวลาปฏิบัติมันจะเป็นอย่างนี้เมื่อเคยได้สภาวะเนี้ยยังไงมันก็จะเข้าใจอยู่ตลอดนั่นแหละความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดสภาวะที่มันไม่ยึดมันก็จะปรากฏของมันเองคือมันสละออกไปเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเมื่อใดที่เกิดญาณปัญญาผุดขึ้นมันก็จะไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับขันธ์ห้าแล้วไงพอเป็นญาณปัญญาผุดขึ้นไอ้สภาวะของตัณหาความอยากหรือฉันทะราคะนันทิพวกเนี้ยความเพลินมันก็ถูกละไปแล้วไงญาณเนี่ยมันเป็นความอย่างรู้ผุดขึ้นปัญญาเนี่ยเป็นความรู้ทั่วถึงมันก็จะเห็น สภาวะต่างๆที่มันทำงานเหมือนสติปัญญาเนี่ยมันตั้งอยู่ตั้งที่จะรู้ขันธ์ห้าตั้งที่จะรู้นามรูปเหมือนพระอรหันต์อยู่ด้วยสัสสตวิหารธรรมก็เหมือนสติปัญญาเนี่ยตั้งอยู่บนนามรูปนี่แหละแต่ไม่ได้ยึดไงไม่มีตัณหาที่จะไปยึดเลยก็ตั้งอยู่เมื่อนามรูปดับสติปัญญาก็จะดับไปแต่สภาวะได้นิพพานณปัจจุบันก็คือมีสติปัญญาตัวนี้แหละอยู่เห็นขันธ์ห้าก็ไปคู่กันแต่ไม่ได้ยึดเนี่ยกายกับใจเนี่ยคือวิบากที่จะรับเพื่อให้มันแตกสลายไปแต่ก็อยู่ด้วยสติสัมปชัญญะเป็นสัสสตวิหารธรรมแต่พระพุทธองค์เนี่ยท่านก็อยู่ด้วยสภาวะวิชชาวิมุตติส่วนกายใจเนี่ยก็เป็นวิบากจากการที่เคยกระทำกรรมมาก็ต้องรอให้มันแตกดับไปพอแตกดับไปก็ไม่มีแล้วเพราะว่าตัวนี้หลุดก็จบแล้วสภาวะเป็นแบบนั้นแต่อย่าไปอยากได้ไงพออยากได้ปุ๊บตัณหาก็เกิดไงเหมือนเราปฏิบัติเพื่ออยากได้นิพพานเรียบร้อยเลยไงเพราะมีความอยากมันก็ไม่ถึงหรอกต้องเข้าสู่สภาวะเนี้ย